ครับสวัสดีครับพี่น้อง พอดีกลับมาแต่นาค่ำครับมื้อนี้เพื่อไปไถนาหว่านข้าวซอยอ้ายคือเก่าล่ะครับ กลับมาก็แม่บ้านเพิ่นก็เตรียมของสิขายมื้ออื่นนะครับอ่ะเตรียมของสิขายมื้ออื่นว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบักฟักครับเนาะบักฟักที่จะแกงใส่ไก่มื้ออื่นครับเออบักฟักที่จะแกงใส่ไก่มื้ออื่นเป็นเมนูมื้ออื่นเช้าไว้ให้พี่น้องเพิ่น <coughs> มาซื้อกับข้าวยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ก็ขอเสนออีกเมนูหนึ่งนะครับเมนูหนึ่งก็คือนี่ครับ <laughs> อยู่ในซึ่งนี่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะผมกลับเข้ามาผมมาแต่นาเพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะครับหมกปลาครับอืมมื้อนั้นแม่นหมกปลาขาวมื้อนี้หมกปลาซิวครับมื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้หมกปลาซิวครับอ่าก็ได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าหมกครับอ่ะเก้าหมกเดี๋ยวหมกละสิบบาทครับคือเก่าล่ะครับอ่าหมกละสิบบาทเอาจั่งใดเดี๋ยวผมสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับอ่าปลาซิวปลาซิวหมกปลาซิวขอจานเนี่ยจานไม้จักใบในจานอ่าเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งว่าสิบบาทหมกปลาซิว <laughs> เป็นตาซื้อบ่ครับอ่านี่ครับลองเบิ่งอ่าเอาหมกใดก็ได้ครับเบิ่งครับนี่สิบบาทหมกปลาซิวแต่ว่าบัดห่อคือเก่าสิห่อเป็นซำบ่บุล่ะครับเปิดเป็นซื่อๆ <laughs> เอาเนี่ยพี่น้องนะครับนี่สิบบาทเป็นหมกปลาซิวหมกปลาขาวบ้านเฮาครับปลามัดนี่สิแหละครับอ่าปลาซิวปลาหยังกลิ่นหอมเลยครับหอมข่าหอมตะไคร้เนาะนะครับนี่มีฮอดกุ้งครับอ่ากุ้งมีกุ้งมีปลาซิวมีปลามัดเนี่ยแต่ว่าปลามัดนี่ภาคกลางเพิ่นเว้าแนวใดผมก็บ่รู้กัน นะครับ อันนี้คือเมนูเตรียม อันนี้หมกแล้วแล้วครับ ช่วงค่ำเข้ามาเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วแล้วครับ ไปไถนาซอยอ้ายคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ เข้ามาค่ำเนาะ ก็เลย ขออนุญาตถ่าย ช่วงเฮ็ดแล้วนี่แหละเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ หมกปลาซิวนี่ครับ ได้ เก้าหมกครับหมกละสิบบาทเนาะ นี่ครับ หมกปลาซิวได้เก้าหมกหมกละสิบบาท นี่ครับอันมันสุกแล้วเนาะ มีกุ้ง กุ้งฝอยบ้านเฮาล่ะครับ ปนปนกันไปสิบบาท ก็พอกินเนาะพี่น้อง ส่วน มัก ฟักนะครับบักฟักนี่เมนูมื้ออื่นครับเพื่อสิแกงใส่ไก่นะครับ เมนูมื้ออื่นสิแกงใส่ไก่ เอา บาดนี้มาห่อไว้คือเก่าเด้อนี่ เออเปิดเป็นซื่อๆครับ ห่อบ่เป็น <laughs> เอานะครับ มีคลิปสั้นๆพอได้พี่น้อง เบิ่ง หมกปลานะครับ กินข้าวมื้ออื่นแซ่บๆยามมื้อเช้าหมกปลาฮ้อนๆนี่แหละครับมื้อนี้เฮาก็เตรียมไว้ ส่วนนี้เฮาก็หมกแล้วก็ยังอีกส่วนหนึ่งมื้ออื่นก็สิเฮ็ดเพิ่มเติมนะครับ จังซั่นก็ ขออนุญาตลงคลิปนี่ให้พี่ให้น้อง นะครับเฮาได้ เบิ่งช่วงค่ำนี่ล่ะมาแต่หน้าค่ำครับจังซั่นก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกท่านทุกคน ตอบช้าแน่ก็ขออภัยครับ สวัสดีครับ